โหมันเป็นยุคทองมากๆเลยเนอะยุคยุคสมัยพี่ใหม่เจริญปุระพี่มาช่าพี่ตินาเนี่ยกรุ๊ปกรุ๊ปถ้าเป็นสมัยที่เขาเรียก girl group นะแต่ตอนนั้นที่เป็น girl group กลุ่มเนี้ยกลุ่มพี่ๆที่เป็นรุ่นรุ่นรุ่นแบบซูเปอร์สตาร์รุ่นเนี้ยนะพี่ดี้ที่พี่ดี้แต่งเนี่ย พี่ดี้มองบุคลิกนะฮะหรือยังไงดูบุคลิกก่อนดูดูสไตล์ไหมดูนิสัยเขาดูลึกลงไปขนาดไหนในการจะคลอดเพลงออกมาให้กับเขาอย่างเงี้ย
มัน ก็ ต้องรู้จักชีวิตกันไปเลยอ่ะ
โอ้โหนั่นไง
อ่าก็ต้อง
อืมอืมอืม
คือเป็น คือก่อนหน้านั้นเพลงไทย ก่อนหน้านั้นสัก ยุคห้าสิบ
ครับ
หกสิบของเพลงไทยอะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะอาจ
โอ้โห
ครูเพลงเขาก็อาจจะแต่งเพลงขึ้นมาก่อนแล้วก็ไปมอบหมายให้นักร้องร้อง
อ่า
คนนั้นเหมาะคนนี้เหมาะ
ครับดูว่าเข้าไหมอ่า
อ่าแต่ว่าพอมันเป็น ยุค ที่พี่ทำงานเนี่ยก็จะเป็นยุคที่เรา ใช้วิธี เอา tailor-made
อ่า
อ่าคือเอานักร้องคนนี้มา analyze ก่อน
โอ้
เขามีชีวิตของเขายังไงมีอะไรความจริงของเขาคืออะไรข้างในเขาคืออะไรเขามีปัญหาอะไรบ้างคือ
โอ้โห อืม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 
ต้องคลุกคลีกันจนแบบ แบบพี่น้องนะไม่ไม่
ครับ อ่าคือใช่ใช่ใช่
แบบคลุกคลีกันแบบตบหัวตบกระบาลเนี่ยพวกนี้มาบางทีก็อกหักมาก็มานั่งร้องไห้
โอ้โห
ปรึกษาพี่ดี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเอออย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ไอ้พวกนี้ ที่พูดชื่อมานี่ทั้งนั้นก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้คือ
อกหักมาทั้งนั้น
ถ้าเรา อ่าถ้าคือต้องต้องรู้จักนิสัยว่าไอ้นี่มันเวอร์
<laughs> อ่า
ไอ้นี่มันอ่อนไหวเกิน
อ่า
ไอ้นี่มัน รักคนอื่นมากกว่าตัวเองมั่งไอ้นี่มันนิสัยคือเราต้องรู้จักรู้จักนิสัยเขา
อ่า
เหมือนเรารู้จักพี่น้องเราอะ
โอ้ โห
อืม
มันถึงจะคลอดออกมาเป็นเป็นเป็นดนตรีได้บทเพลงได้อย่างนี้
มัน เราถึงจะเข้าไปใน
โอ้โห
เอ่อเข้าไปถึงตัวตนเขาได้แล้วก็เวลาเขาร้องออกมาเนี่ย
ครับ อืม
ผู้คนที่ฟังจะเชื่อ
ใช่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 
มันเหมือนมันเหมือนการแสดงเหมือนกันไงคือเวลาเรา casting
อืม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 
กับบท มันต้อง
จริง
sync กัน เหมือน
อืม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 
ทีนี้ พอเราแต่งเพลง ให้มัน sync กับบุคลิกเขาเนี่ย
ครับ
คนฟัง เชื่อมากเท่าไหร่แล้วมันก็จะอินแล้วเขาคนฟังก็จะ
เออ
ชอบเข้าไป
เออ
ลึก
เออ
หนุ่ยอำพล
อืม
ลำพูนวันแรกที่มาร้องเนี่ย เสียงเป็นแมวเลย
เสียงเล็กๆเงี้ยนะ
เออ
เลอะเลอะเลยฮะ
เล็กมากตอนนั้นน่ะก็เสียง เล็กๆเสียงมาชาก็เสียงเหมือนแมว
เออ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 
เออคือคือก่อนหน้านั้นเนี่ยนักร้องไทยก็ต้องแบบเสียง
ใหญ่ๆเออเออเออ
ใหญ่ หรือหรือต้องแบบทรงพลังอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
แต่นี่เขาจะมี character ของเขาแต่ละคน ซึ่งตอนแรกๆก็
เออ
ไหวไหมว่าอะไรเงี้ยนะแต่ก็โอเคลองดู
<laughs> เออ เออ
เฮ้ยมันก็ฟังได้อีกแบบหนึ่ง และพอนานๆเข้ามันกลายเป็น character และ
ของเขาไปเลย
unique
ใช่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 
เออ unique ที่ที่ใครแทนไม่ได้
ครับ
สังเกตว่านักร้อง ของแกรมมี่ในช่วงนั้นเนี่ย เสียงจะแบบแยกได้เลยว่าคนนี้ใคร
ว่า อืมจริงจริงจริง
ร้องแบบนี้ใครร้องแบบนี้ใคร
ครับ
เพราะฉะนั้น นั่นแหละมันก็เป็น character เขาด้วยตอนเขียนเพลงให้นันทิดา
เออ
ก็ต้องแบบเหมือน เหมือนเราจะต้องเขียนท่านี้
มันจะเขาเรียกมัน
มันจะต้อง ละอองเอวนิดหน่อย
จริงแฮะ
อ่า
ผมนึกภาพออกเลยเนอะ
อ่า
เพิ่งไปดูพี่ตู่มาอีกรอบนึงนะเนี่ย
อืม
ที่คอนเสิร์ตกองทัพเรือโอ้จริงครับพี่ดี้
อ่าใช่ใช่คือต้องอย่างนั้นหน่อยอ่ามา ใหม่จะมีอีกแบบหนึ่งใหม่คือ ห้าว แต่จริงๆข้างในเป็นคนซอฟต์ แล้วก็คิดถึงคิดถึงแต่คนอื่น
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ก็เลย เป็นที่มาของเพลงแพ้ใจคือ คือเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ทำงาน แบบ หัวฟูอะทำงานไม่เลิก
อืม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 
เพื่อดูแลคนอื่นดูแลตัวเองแล้วก็ สับสนอะไรมี ก็เป็นตัวละครที่ มีมิติมาก
แต่ฉันอ่อนแอข้างใน ใช่ไหมฮะ
อ่ามีความอ่อนแอ
โอ้โห
แต่แบบเวลา ทำงานแล้วสู้ตาย
เออ
เจ็บปวดแค่ไหนก็ฉีดยา
พี่นี่พอพอนึกถึงเพลงอย่างเพลงแพ้ใจมันสะท้อนตัวพี่ใหม่จริงๆนะฮะพี่พี่พี่นี่ครับ
ขึ้น มันเรื่องของ
โห
เรื่องของใหม่เลย
เออ
ครึ่งหนึ่งของชีวิตก็เรื่องของสาวรักษ์เลย
โอ้โห
คือมัน มันต้องทำให้เชื่อ
จริงแฮะ
เออ
ดังนั้นคำตอบของคำถามนี้คือทุกอย่างเนี่ย ดีทุกคนเพราะทุกคน
มันจะอยู่ที่เขาทุกคน
ต่างกันไป โอ้โห
พี่เบิร์ด ก็ต้องร้องเพลง เนี้ย เนี้ย
อืม
มันคอยดูแลอะไรหรือ
โอ้
แบบอบอุ่นบ้าง กวนตีนบ้างคือไม่ใช่กวนตีนหมายว่า
ใช่แย่ขี้แย่ขี้แย่พี่ว่าขี้แย่
แย่ๆ เออเออบ้าง
ขี้แย่
อะไรอย่างนั้นคือ พอมาทำได้อย่างนั้นปุ๊บเรารู้สึกว่าเราเราสำเร็จในในระดับของเราแล้วว่าเราชอบ
อืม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 
แต่งเพลงนี้เหนือเหนือสิ่งอื่นใดก่อนคือเราต้องชอบ เราไม่ชอบไม่ได้ถ้าเราไม่ชอบคนฟังไม่มีทางชอบ
อืม อืม ครับ